ข่าวแรงงานไทยเสียชีวิต2รายมีผลต่อการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลไหม ย้ำไปแบบถูกกฎหมายหากเราเสียชีวิตครอบครัวจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่ครบถ้วน ก่อนอื่นทางช่อง Lungnoi ต้องขอไว้อาลัยกับแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันทั้งสองท่านที่ตอนนี้มีรายงานข่าวว่าทั้งสองท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณคือฮีโร่ของครอบครัว คุณคือฮีโร่ของคนไทย คุณทำทุกอย่างเพื่อให้ทางครอบครัวได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้คุณไปสู่สุคติและก็ช่อง Lungnoi ขอคารวะด้วยหัวใจ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวสารจากกระทรวงแรงงานในเรื่องแรงงานไทยทั้งสองรายที่ได้เสียชีวิตไปนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานมีการช่วยเหลือหรือติดตามสิทธิประโยชน์อย่างไรบ้าง ข่าวนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์กระทรวงแรงงานวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันในรัฐอิสราเอลจำนวน2รายได้เสียชีวิตลง ท่านรัฐมนตรีก็ได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวแรงงานไทยที่เสียชีวิต พร้อมได้สั่งการให้ติดตามสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยที่เสียชีวิตทั้งสองท่านให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้เรามาดูสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยที่จะได้รับหลังจากที่เสียชีวิตมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกก็จะได้รับสิทธิประโยชน์จากเงินกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศจะได้รับ 40,000 บาทหากมีการจัดทำค่าทำศพหรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็จะได้รับเพิ่มอีก 40,000 บาท 2 จะได้รับเงินจากโครงการเยียวยาช่วยเหลือแรงงานอิสราเอลที่กลับมาในช่วงสงครามอีก 50,000 บาท 3 จะได้รับเงินชดเชยจากสถาบันประกันภัยอิสราเอลกรณีเสียชีวิตก็จะได้เงินอีกประมาณ 79,000 บาท และก็จะได้รับเงินช่วยเหลือกรณีที่คู่สมรสเป็นม่ายนะครับก็จะได้รับเงินอีก 57,000 บาทเป็นเงินชดเชยรายเดือนนะครับก็อย่างที่เคยทำคลิปไปก็จะได้รับเงินไปเรื่อยๆนะครับ 57,000 บาทจนกว่าเขาจะมีการแต่งงานใหม่หากแล้วก็จะได้รับเงินชดเชยรายปีนะครับจำนวนเงินยังไม่ทราบนะครับอันนี้ตามที่สถาบันประกันภัยแห่งชาติเขาจะกำหนดอีกที 4 จะเป็นเงินชดเชยเมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือว่าปีซูอิมนะครับเดี๋ยวฝ่ายแรงงานเขาจะติดตามเงินก้อนนี้มาให้ 5 จะเป็นเงินประกันสังคมฝั่งประเทศไทยนะครับ ในกรณีที่เรามีสิทธิประโยชน์ เงินประกันสังคมอยู่ทางกระทรวงแรงงานก็จะติดตามเงินสิทธิประโยชน์อันนั้นมาให้กับครอบครัวนะครับ จะเห็นได้ว่าการไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายโดยผ่านกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่ครบถ้วนทางหน่วยงานราชการจะมีการติดตามสิทธิประโยชน์ให้ท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอนะครับ ทั้งสองรายนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ 300,000 กว่าบาทให้กับทางครอบครัวทั้งสองรายเลย อันนี้ยังไม่รวมเงินรายเดือนในกรณีที่คู่สมรสยังไม่ได้แต่งงานนะครับ ก็จะได้รับเงินรายเดือนอีกประมาณเดือนละ 50,000 กว่าบาทนะครับ ทีนี้ผมอยากจะฝากเตือนสำหรับผู้ที่อยากไปทำงานอิสราเอลบนเส้นทางด่วน อย่าลืมว่าอิสราเอลเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูง มีความไม่แน่ไม่นอนสูง โอกาสที่คุณจะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตมีเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเดินทางไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่ครบถ้วน การไปบนเส้นทางด่วนมันผิดกฎหมายไทยนะครับ หลายท่านอาจจะแย้งว่าต่อให้ผิดกฎหมายไทยแต่ที่อิสราเอลถูกกฎหมาย เพราะคุณได้วีซ่าทำงานที่ถูกต้อง ใช่ครับ ผมไม่เถียงในกรณีนั้น แต่ผมไม่ทราบว่าเส้นที่คุณไปนะครับ มันมีอยู่ทั้งหมด 12 เส้น เส้นที่คุณไปเนี่ยมีการทำสิทธิประโยชน์ให้คุณครบถ้วนหรือเปล่า มีการสมัครบริษัทประกันภัยให้คุณไหม ถ้าคุณอยู่ในบริษัทที่เขาดีก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่บริษัทที่ไม่ดี คุณอาจจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ที่คุณควรจะได้รับ พูดง่ายๆว่าถ้าไม่ทำประกันภัยให้ เวลาเสียชีวิตก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ อาจจะได้แค่เงินช่วยเหลือนิดหน่อย ทุกครั้งที่คุณเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลไม่ว่าจะเดินทางด้วยวิธีไหนก็ตาม คุณต้องไปแจ้งที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดใกล้บ้านท่าน หรือคุณจะมาแจ้งที่กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศที่กระทรวงแรงงาน การแจ้งแบบถูกกฎหมาย การที่เราไปทำงานอิสราเอลแบบถูกกฎหมาย ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเราก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก่อนจบคลิปผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนกังวลว่าหลังจากที่มีการเสียชีวิตของตัวประกันไทยทั้งสองรายจะมีผลต่อแผนการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลของโครงการ TAC Thailand ไหม เท่าที่ผมตรวจสอบข้อมูลมานะครับ ไม่มีผลนะ ยังจะมีการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลตามปกติ เพราะผู้เสียชีวิตทั้งสองรายได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วนะครับ ดังนั้นไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรต่อแผนการจัดส่งที่เขากำลังดำเนินการอยู่ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาพูดคุยถึงประเด็นที่ มีข่าวลือในเรื่องการจัดส่งของ TAC จะส่งแค่ 700 คนบ้าง 1,500 คนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมีการวิเคราะห์พูดคุยของข่าวนี้ให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นจริงได้มากน้อยขนาดไหน และก็ข่าวที่คิดว่าเป็นข่าวดีที่สุดนะครับ ก็คือข่าวที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะเดินทางไปที่อิสราเอล ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ การเดินทางไปครั้งนี้รับรองมีข่าวดีที่น่าสนใจมากๆนะครับ จะเป็นข่าวดีอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องข่าวดีนี้ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ